ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่จะนำเสนอเป็นสาระและความรู้และเทคนิคการใช้นะครับจากบริษัท Bullfrog และบริษัทในเครือก็คือราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์และก็ Black Panther Agritech พี่น้องเกษตรกรครับก็จะมีส่วนสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ ในปริมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้ดอกออกมาแล้ว สูตรสำคัญที่เราจะนำมาใช้เพื่อการพัฒนาดอกของทุเรียนก็จะประกอบไปด้วยซีติน ซีตินก็คือสารซีเอตินที่เป็นกลุ่มสำคัญนะครับในการส่งเสริมการออกดอกและก็เป็นการบำรุงดอก นั่นก็คือฮอร์โมนไซโตไคนิน ซึ่งอยู่ในรูปของสารซีตินอัตราที่ใช้ก็คือ สองร้อย ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ตัวที่สองครับที่เราจะนำมาใช้ในการบำรุงดอกก็คือแบ็กซิมิโนหรือคำว่าแบ็กซิมิโนก็คือในส่วนของกรดอะมิโนจากบริษัท Black Panther เราก็จะใช้เป็นกลุ่มพลังงานนะครับที่จะนำมาใช้ก็ที่อัตรา สองร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาที่เราใช้เพื่อเป็นการบำรุงก็คือทีโน่ ทีโน่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเขาเป็นสารในกลุ่มของ Biostimulant หมายถึงเป็นสารที่ได้ พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตจากเกาหลีนั่นหมายความว่าเขาจะใช้ในส่วนของ เอ่อเชื้อราบางชนิดเข้าไปทำการแปรสภาพและย่อยสลายสารที่เป็นธรรมชาติกลายเป็นสารในกลุ่มพลังงานซึ่งจะมีส่วนประกอบของเอ่อสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมากมาย ในตัวทีโน่ อัตราที่เราใช้นั้นก็คือ สองร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตร และที่เรายังคงมีความจำเป็นต้องใช้ก็คือแคลเซียมโบรอนคือราชสีห์แคลโบและในส่วนของโบรอน โบรอนก็คือราชสีห์โบบีก็คือโบรอนนั่นเอง ดังนั้นในส่วนของตรงนี้จะเป็นชุดบำรุงดอกนะครับเราก็จะพ่นไปที่ดอกโดยตรงส่วนหนึ่งก็ประมาณสองครั้ง โดยประมาณหรือสามครั้ง พี่น้องก่อนครับชุดนี้จะเป็นชุดบำรุงดอก และเมื่อการผ่านการบำรุงดอกไปแล้วผมก็ยังคงนำเรียนว่าจากงานศึกษาวิจัยที่เราติดตามมาตลอด ถ้าในกรณีที่ทุเรียนดอกผอมนะครับก้านดอกเล็กและปริมาณดอกน้อยเนี่ย จะมีอัตราการติดต่ำ เวลาที่เกิดสภาวะอากาศแปรปรวนก็จะมีอัตราการร่วงสูง ฉะนั้นตอนดอกไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในกรณีที่หลังจากดอกบานแล้ว ดอกที่มีลักษณะผอม ยาว เล็ก จะมีอัตราการหลุดร่วงของหางแย้สูงมาก เราก็อยากจะให้ใช้ปัจจัยเหล่านี้บำรุงไปที่ดอก หลังจากการบำรุงเสร็จก็จะเข้าสู่ระยะหัวกำไลดอกหอม ในตรงนี้แหละครับจะเป็นอีกส่วนสำคัญ ที่เราจะหันย้อนกลับไปดูในตัวผลิตภัณฑ์ที่เราให้พ่นดอกเนี่ยจะมีราชสีโบก็คือโบลอน ที่จะไปเพิ่มกระบวนการในเรื่องของกระบวนการผสมเกสร และเมื่อหลังจากที่กระบวนการผสมเกสรแล้วเสร็จคือเสร็จแล้วคำแนะนำจากในส่วนของบริษัท Blue Fox บริษัท Black Panther แล้วก็ในส่วนของราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาก็คือทีโน่ ทีโน่เราก็คือสารในกลุ่ม biostimulant ที่ผมได้อธิบายมาแล้วเป็นสารพลังงานเป็นทั้งสารกระตุ้นไปช่วยในเรื่องของส่งเสริมการเจริญเติบโต เราก็จะใช้ที่ สองร้อยซีซี รวมถึงในส่วนของลีก้านะครับ ทีนี้ประเด็นลีก้านั้นเนี่ยเราจะ ใช้ ในกรณีของการบำรุง สะสมเพิ่มผลผลิต นี่เป็นประเด็นที่เราอยากจะย้ำนะครับว่าเขาจะมีส่วนสำคัญในการไปทั้ง บำรุงสะสม แล้วก็เพิ่มผลผลิต ตัวต่อมา นั่นก็คือในส่วนของ โบลอน และตัวที่เรายังไม่ค่อยได้ได้ยินนั้นก็คือตัวแบ็คพลิกนะครับแบ็คพลิกคืออะไร แบ็คพลิกก็คืออะมิโนสำหรับพืชเป็นอะมิโนเข้มข้น ยี่สิบ ชนิด จะไปทำหน้าที่ในการส่งเสริมการติดผลการพัฒนาของผลทำให้ขั้วของผลใหญ่แข็งแรงลดการหลุดร่วงนะครับ ดังนั้นอัตราการใช้ก็อยู่ที่ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร รวมถึงในผลิตภัณฑ์ที่เราจะให้ทางดิน คือหลังจากที่ติดผลแล้ว ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าตัวแคร์ ก็เป็นสารที่ใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพืชนะครับ เป็นชนิดเม็ดหว่านทางดิน เป็นการให้เพื่อบำรุงดอก ในส่วนของแคร์นั้นจะประกอบไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีโบรอน คือเป็นแร่ธรรมชาติจากเกาหลีที่อุดมไปด้วยซัลเฟอร์และก็แคลเซียม และก็กลุ่มธาตุอาหารรอง อัตราที่ใช้ก็อยู่ที่ สอง กิโลต่อต้นโดยประมาณหรือ หรือพี่น้องเกษตรกรจะเอาไปร่วมกับปุ๋ย ในการบำรุงนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยทางดินสูตรไหนราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ เราก็ใช้อัตราของแคหนึ่งต่อหนึ่ง ที่จะไปช่วยบำรุงในการบำรุงใบสร้างเม็ด ส่งเสริมการสร้างเนื้อ และก็ คุณภาพของในส่วนของทุเรียน อันนี้คือแค ย้ำว่าแคคือสารอาหารในรูปทางดินนะครับ ที่จะไปใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมี นี่ก็คือสูตรสำเร็จในส่วนของการ พัฒนา ผลิตภัณฑ์จากบริษัท Blue Frog Interchem รวมถึงบริษัทในเครือก็คือราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ แล้วก็ Black Panther Agritech ซึ่งในส่วนของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเหล่านี้ สามารถสอบถามดูตัวอย่างได้และก็หาซื้อได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตร ขลุง ปัจจุบันชื่อชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง แล้วก็ชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวดี บริษัท Blue Frog Interchem จำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด คู่หูเปิดตาดอก Black Flower บวก Black Cycanin Black Flower สาหร่ายทะเลสีน้ำตาลสกัดเย็น บวกโปรลีนอะมิโน ช่วยส่งเสริมการออกดอก Black Cycanin ไซโตไคนิน เข้มข้น ช่วยให้ออกดอกเร็ว สม่ำเสมอ อัตราการใช้ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา อย่าลืม เลือกคู่หูเปิดตาดอก เสริมการออกดอก ออกผลดี ต้องผลิตภัณฑ์จาก Black Panther Agritech จำกัด
ชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท เจ เอ เอ็ม Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจ็ด สามสิบ สิบ เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอก ทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลีมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจนไนท์ป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอก ผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ลุยจิอะมิดา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนื้อครีม กำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง อัตราการใช้ สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โพลีคลอปใช้ป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคยอดเน่า โรคราน้ำค้าง ไม่มีพิษตกค้าง ป้องกันโรคพืช ปลอดภัยจากโรคพืช อัตราการใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับถ้าเป็นของบริษัท เจ เอ เอ็ม Tech ก็จะซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาแต่ถ้าเป็นในส่วนของบริษัท Bullfrog Interchem หรือจะเป็น Black Panther หรือจะเป็นปุ๋ยราชสีห์ก็ต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา สำหรับผลิตภัณฑ์ในชุดที่สามนะครับจากบริษัท Bullfrog และบริษัทในเครือก็จะประกอบไปด้วยชุดส่งเสริมการออกดอกภาษาเราก็คือชุดเปิดตาดอกประกอบไปด้วยซีติน ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าทีโน่ ส่วนในตัวที่สามก็จะเป็นแม็กซิงและตัวที่สี่ ก็คือคิมแบ็ก ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดนะครับอย่างตัวผลิตภัณฑ์ตัวแรกครับเป็นซีตินซีตินคือสารเปิดตาดอกชนิดพิเศษซึ่งประกอบไปด้วยสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนะครับมีในกลุ่มของฮอร์โมนที่ผมนำเรียนแล้วว่าไซโตไคนินที่เป็นชนิดซีเอติน คือเป็นกระบวนการที่ใช้จุลินทรีย์ในการผลิตสารชนิดนี้สกัดออกมาเป็นฮอร์โมนไซโตไคนินอัตราการใช้ก็คือสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรช่วยในการเปิดตาดอกทุเรียนและก็ส่งเสริมการพลิกลูกการติดผล ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาก็คือทีโน่ ทีโน่คืออะไรทีโน่ก็คือสาร biostimulant เป็นสารสกัดจากพืชที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับประกอบไปด้วยในส่วนของพวก สารสกัด L-อะมิโนนะครับมีในส่วนของ fulvic humic มีสาหร่ายมีน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนที่ ไม่ตกค้างหรือไม่เป็นอาหารของเชื้อรา มีไคโตซานมีคีเลตในรูปของกรดมะนาวก็คือ citric acid นี่คือตัวผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ สาร biostimulant ที่ชื่อว่าทีโน่ใช้ในอัตราสองร้อยซีซีต่อน้ำ สองร้อยลิตร ในส่วนของต่อมาครับเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของราชสีห์ ชื่อว่า แม็กซิงแม็กซิงคืออะไรแมกนีเซียมและสังกะสีมีแมกนีเซียม สองเปอร์เซ็นต์ มีสังกะสีอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติมีการที่จะใช้ในการเร่งใบแก่ทำให้ใบสีเขียวสมบูรณ์สะสมอาหารก่อนการออกดอกได้อย่างรวดเร็วอัตราการใช้ก็อยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อยซีซีต่อน้ำ สองร้อยลิตรอันนี้ก็คือตัวราชสีห์แม็ก ซิง ส่วนตัวคิมแบ็กนะครับคิมแบ็กก็คือมูลค้างคาวจากเกาหลีช่วยในการสะสมอาหารและก็ส่งเสริมการออกดอกเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินฟื้นฟูโครงสร้างดินอัตราการใช้คือสองกิโลต่อต้นหรือ ท่านอาจจะใช้ร่วมกับปุ๋ยบำรุงต้นปุ๋ยเคมีในอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง นี่เป็นผลิตภัณฑ์ชุดที่สามนะครับในการส่งเสริมการออกดอก สำหรับในส่วนของทุกวันเสาร์นะครับเรายังได้รับการสนับสนุนโดยหลักจากบริษัทที่ เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เราอยากจะต้องแนะนำนั่นก็คือบริษัท Blue Frog Interchem บริษัทราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์และบริษัท Bank Panther Agritech จำกัด ทั้งหมดนั้นก็จะเป็นกลุ่มในเครือข่ายบริษัท ซึ่งในส่วนของระยะนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีคำแนะนำจะเป็นชุดบำรุงดอกกับชุด ในส่วนของการยืดช่อดอก ผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะแนะนำก็จะมีในส่วนของซีติน ซีตินคืออะไรซีตินนั้นก็คือสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง เป็นในส่วนของกลุ่มไซโตไคนินชนิดซีเอติน คือนี่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีในของเกาหลีที่มีการสลัดเอาในส่วนของฮอร์โมนไซโตไคนินในรูปของสารซีเอติน เราก็จะใช้อยู่ที่ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ตัวต่อมานะครับที่เราแนะนำในการใช้บำรุงดอกยืดช่อดอกก็จะเป็น Black Sominon Black Somino Black Somino นั้นก็คือสาหร่ายส่วนหนึ่งกับอัลฟาอะมิโนอีก ยี่สิบ ชนิด ซึ่งจะเป็นอัลฟา ของอะมิโนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ เราใช้เพื่อบำรุงดอก อัตราที่ใช้ก็คือ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ตัวต่อมาที่แนะนำนะครับ นั่นก็คือตัวลีกา ในส่วนของลีกาคืออะไร ลีกานั้นก็คือส่วนของซิลิก้าฟูลวิก และก็กรดอะซิติก แอซิด ช่วยในการฟื้นฟูทำใบสะสมความสมบูรณ์บำรุงดอก ส่งเสริมความแข็งแรง ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยครับเขาก็จะมี ส่วนของแคลเซียม แมกนีเซียม ซิลิก้า โบรอน และก็ในส่วนของธาตุอาหาร ทั้งหมด อัตราที่ใช้เราก็ใช้ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาที่ทางบริษัทแนะนำนั่นก็คือตัวทีโน่ ทีโน่นั้นเราก็จะใช้ที่ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เช่นเดียวกันครับ กรณีของท่านเลือกใช้ทีโน่นั้น ทีโน่คืออะไร ทีโน่ก็คือสารในกลุ่มของ biostimulant หมายถึงว่าเป็นสารที่ได้ผ่านกระบวนการสกัด แล้วพืชสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ในส่วนของตัวทีโน่นั้นจะประกอบไปด้วยอัลฟาอะมิโน มีโพแทสเซียมฟูลวิก มีสารสกัดจากสาหร่าย ในส่วนของออร์แกนิกซิลิคอน มีในส่วนของสารสกัดไคติน และก็มี citric acid ก็คือเป็นส่วนที่มีองค์ประกอบของสารธรรมชาติที่จะไปกระตุ้นการเจริญเติบโต เป็นสูตรที่ถือว่าใช้ได้อย่างดีทีเดียว เราใช้ในอัตรา สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เช่นเดียวกัน ตัวต่อมาที่เราจะใช้ก็คือแคลโบ ราชสีแคลโบ ก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับ ตรงนี้พี่น้องเกษตรกรก็ทราบดีอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่เราจะใช้เพื่อพ่นไปแล้วย้ายพลังงานลงมาราชสีแคลโบและและอีกตัวหนึ่งก็คือโบลอน ราชสีโบก็คือราชสีโบลอน คือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาใช้ในการยืดช่อดอกในการบำรุงดอก ประเด็นนั้นพี่น้องเกษตรกรอาจจะบอกต้องใช้ทั้งหมดหรือไม่ ก็ไม่ได้มีความจำเป็นถึงจะต้องใช้ทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเราดูจากสภาพของการใช้ ถ้าดอกยังไม่พอ ดอกยังไม่มากพอ เราก็ใส่ซีตินเพิ่มเข้าไป ถ้าดอกพอแล้ว ดอกเจอดอกปัญหาดอกแห้ง เราก็ใช้แบ็กโซมิโนนะส่วนทีโน่นั้นเป็นตัวบำรุงครับ เป็นตัวบำรุง กรณีราชสีแคลโบนั้น หมายความว่าถ้าดอกเราพอแล้ว เราต้องการที่จะบำรุงดอก เราก็ใช้ ก็ราชสีแคลโบ ส่วนราชสีโบลอนนั้น พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจครับว่าเราจะนำไปใช้ในระยะสุดท้าย ก่อนการที่ดอกจะบานสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งก็จะดี เพราะฉะนั้นในส่วนของวิธีการใช้ก็จะเป็นไปในส่วนของเทคนิคที่เราจะนำมาเลือกใช้ในแต่ละช่วง ถ้าเราจะพูดถึงการใช้ปัจจัยเนี่ย ช่วงแรกเราก็ ยืดช่อดอก แล้วก็เพิ่มปริมาณดอก ช่วงที่สองเราก็บำรุงดอกให้แข็งแรง และช่วยให้อัตราการติดผลดีนั่นเองครับ สำหรับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา ซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่าย สำหรับในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่จะนำเสนอเป็นสาระและความรู้และเทคนิคการใช้นะครับ จากบริษัท Bullfrog และบริษัทในเครือก็คือราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ และก็ Black Panther Agritech พี่น้องเกษตรกรครับ ก็จะมีส่วนสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ ในปริมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้ดอกออกมาแล้ว สูตรสำคัญที่เราจะนำมาใช้เพื่อการพัฒนาดอก ของทุเรียนก็จะประกอบไปด้วยซีติน ซีตินก็คือสารซีเอตินที่เป็นกลุ่มสำคัญนะครับในการส่งเสริมการออกดอกและก็เป็นการบำรุงดอก นั่นก็คือฮอร์โมนไซโตไคนิน ซึ่งอยู่ในรูปของสารซีติน อัตราที่ใช้ก็คือ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ตัวที่สองครับที่เราจะนำมาใช้ในการบำรุงดอกก็คือแบ็กซิมิโนหรือคำว่าแบ็กซิมิโนก็คือในส่วนของกรดอะมิโนจากบริษัท Black Panther เราก็จะใช้เป็นกลุ่มพลังงานนะครับที่จะนำมาใช้ก็ที่อัตรา สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาที่เราใช้เพื่อเป็นการบำรุงก็คือทีโน่ ทีโน่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเขาเป็นสารในกลุ่มของ Biostimulant หมายถึงเป็นสารที่ได้ พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตจากเกาหลีนั่นหมายความว่าเขาจะใช้ในส่วนของ เอ่อเชื้อราบางชนิดเข้าไปทำการแปรสภาพและย่อยสลายสารที่เป็นธรรมชาติกลายเป็นสารในกลุ่มพลังงานซึ่งจะมีส่วนประกอบของเอ่อสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมากมาย ในตัวทีโน่ อัตราที่เราใช้นั้นก็คือ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร และที่เรายังคงมีความจำเป็นต้องใช้ก็คือแคลเซียมโบรอนคือราชสีแคลโบและในส่วนของโบรอน โบรอนก็คือราชสีโบบีก็คือโบรอนนั่นเอง ดังนั้นในส่วนของตรงนี้จะเป็นชุดบำรุงดอกนะครับเราก็จะพ่นไปที่ดอกโดยตรงส่วนหนึ่งก็ประมาณสองครั้ง โดยประมาณหรือสามครั้ง พี่น้องก่อนครับชุดนี้จะเป็นชุดบำรุงดอก และเมื่อการผ่านการบำรุงดอกไปแล้วผมก็ยังคงนำเรียนว่าจากงานศึกษาวิจัยที่เราติดตามมาตลอด ถ้าในกรณีที่ทุเรียนดอกผอมนะครับก้านดอกเล็กและปริมาณดอกน้อยเนี่ย จะมีอัตราการติดต่ำ เวลาที่เกิดสภาวะอากาศแปรปรวนก็จะมีอัตราการร่วงสูง ฉะนั้นตอนดอกไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในกรณีที่หลังจากดอกบานแล้ว ดอกที่มีลักษณะผอม ยาวเล็ก จะมีอัตราการหลุดร่วงของหางแย้สูงมาก เราก็อยากจะให้ใช้ปัจจัยเหล่านี้บำรุงไปที่ดอก หลังจากการบำรุงเสร็จก็จะเข้าสู่ระยะหัวกำไลดอกหอม ในตรงนี้แหละครับจะเป็นอีกส่วนสำคัญ ที่เราจะหันย้อนกลับไปดูในตัวผลิตภัณฑ์ที่เราให้พ่นดอกเนี่ยจะมีราชสีโบก็คือโบลอน ที่จะไปเพิ่มกระบวนการในเรื่องของกระบวนการผสมเกสร และเมื่อหลังจากที่กระบวนการผสมเกสรแล้วเสร็จคือเสร็จแล้ว คำแนะนำจากในส่วนของบริษัท Blue Fox บริษัท Black Panther แล้วก็ในส่วนของราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาก็คือทีโน่ ทีโน่เราก็คือสารในกลุ่ม biostimulant ที่ผมได้อธิบายมาแล้วเป็นสารพลังงานเป็นทั้งสารกระตุ้นไปช่วยในเรื่องของส่งเสริมการเจริญเติบโต เราก็จะใช้ที่ สองร้อย ซีซี รวมถึงในส่วนของลีก้านะครับ ทีนี้ประเด็นลีก้านั้นเนี่ยเราจะ ใช้ ในกรณีของการบำรุง สะสมเพิ่มผลผลิต นี่เป็นประเด็นที่เราอยากจะย้ำนะครับว่าเขาจะมีส่วนสำคัญในการไปทั้ง บำรุงสะสม แล้วก็เพิ่มผลผลิต ตัวต่อมา นั่นก็คือในส่วนของ โบลอน และตัวที่เรายังไม่ค่อยได้ได้ยินนั้นก็คือตัวแบ็คพลิกนะครับแบ็คพลิกคืออะไร แบ็คพลิกก็คืออะมิโนสำหรับพืชเป็นอะมิโนเข้มข้น ยี่สิบ ชนิด จะไปทำหน้าที่ในการส่งเสริมการติดผลการพัฒนาของผลทำให้ขั้วของผลใหญ่แข็งแรงลดการหลุดร่วงนะครับดังนั้นอัตราการใช้ก็อยู่ที่ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร รวมถึงในผลิตภัณฑ์ที่เราจะให้ทางดิน คือหลังจากที่ติดผลแล้ว ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าตัวแคร์ ก็เป็นสารที่ใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพืชนะครับ เป็นชนิดเม็ดหว่านทางดิน เป็นการให้เพื่อบำรุงดอก ในส่วนของแคร์นั้นจะประกอบไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีโบรอน คือเป็นแร่ธรรมชาติจากเกาหลีที่อุดมไปด้วยซัลเฟอร์และก็แคลเซียม และก็กลุ่มธาตุอาหารรอง อัตราที่ใช้ก็อยู่ที่ สอง กิโลต่อต้นโดยประมาณหรือ หรือพี่น้องเกษตรกรจะเอาไปร่วมกับปุ๋ย ในการบำรุงนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยทางดินสูตรไหนราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ เราก็ใช้อัตราของแคหนึ่งต่อหนึ่ง ที่จะไปช่วยบำรุงในการบำรุงใบสร้างเม็ด ส่งเสริมการสร้างเนื้อ และก็ คุณภาพของในส่วนของทุเรียน อันนี้คือแค ย้ำว่าแคคือสารอาหารในรูปทางดินนะครับ ที่จะไปใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมี นี่ก็คือสูตรสำเร็จในส่วนของการ พัฒนา ผลิตภัณฑ์จากบริษัท Blue Frog Interchem รวมถึงบริษัทในเครือก็คือราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ แล้วก็ Black Panther Agritech ซึ่งในส่วนของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเหล่านี้ สามารถสอบถามดูตัวอย่างได้และก็หาซื้อได้นะครับ ที่ชัยพฤกษ์เกษตร ขลุง ปัจจุบันชื่อชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง แล้วก็ชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา หลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นในรายละเอียดก็สอบถามได้จากทางร้าน คือเนื่องจากการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ที่เราจะใช้นั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องนำเรียนว่าจะต้องตรงกับบทบาทหน้าที่ของผลิตภัณฑ์เหล่านั้น และก็ต้องสัมพันธ์กับระยะเวลาที่อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตของพืชโดยเฉพาะในกลุ่มของชาวสวนเราในกลุ่มของทุเรียน ซึ่งย้ำว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้ท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยาสำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ